เหมือนกันหมายถึงว่าแบบกับแม่
เจอ
คุยกัน
ใช่กับแม่คุยไม่ได้เลยกับแม่คุยไม่ได้เลย
กับพ่อคุยได้ไหมพี่
คุยได้แต่มันก็จะมีสเปซของมันเพราะพ่อพี่ก็จะ
อ่า
เป็น boomer น่าจะ gen ใกล้ๆกับพ่อหนู
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่หนู
10 กว่าอะไรอย่างงี้
ของพ่อแม่หนูเท่าไหร่
พ่อหนู60ค่ะแม่55
ก็จะมีความใกล้ๆกันพ่อก็จะมีความรู้สึกว่าเราเคยแปลกใจว่าทำไมขนเราขึ้นก่อนตอนแรกจากการเข้าห้องน้ำแล้วเราก็แบบ
อืม
นั่งดูแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันมีตรงนี้ขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่ามันคันวะตอนนั้นมันคือแบบ10 ขวบเรายังไม่ทันได้เรียนสุขศึกษาแล้วเรายังไม่ทันได้แบบได้เสพหนังโป๊หรือใดๆก็ตามเลยเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรเพราะเราก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนพ่อหัวเราะแล้วพ่อไม่ตอบอะไรแล้วพ่อก็ ยื่นถุงยางมาให้เว้ย คือวิธีการสอนของเขาใช่ก็บอกอันเนี้ยเมื่อมันขึ้นอ่ะเอาเนี้ยติดตัวไว้มันก็เป็นวิธีการสอนเขานะซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าแบบขนาดแม่งผู้ชายเราก็ยังรู้สึกว่าแบบเราเรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะวันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของแบบครั้งแรกของการช่วยตัวเองการช่วยตัวเองเนี่ยเราอยากให้รู้สึกว่าเป็นนอมที่มันเป็นเรื่องปกติที่ไม่ใช่เราพูดในที่สาธารณะหรือพูดให้มันถูกกาลเทศะในการที่มันจะคุยอ่ะแล้วเราอยากรู้สึกว่าแบบไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามเนี่ยการช่วยตัวเองมันไม่ใช่เรื่องที่มันผิดอ่ะ
ณวันนั้นเลย ผิดอะไร
ใช่
การช่วยตัวเองของผู้หญิงอะแก้มว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดจากการมีอารมณ์แล้วไปโดนในจุดนั้นอะมันอย่างที่บอกอะผู้หญิงมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการช่วยตัวเอง ในแบบของเรานะ
อืม
ว่ามันทำยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยบางทีอะมันเกิดจากการแบบอาจจะไปสัมผัสหรืออาจโดนตรงนั้นแล้วมีความรู้สึกแปลกๆกับมันเกิดขึ้นแต่ยังไม่ถึงแบบว่าครั้งแรกเราตั้งใจจะมาช่วยตัวเองให้มันเสร็จเลยอะมันแบบมันไม่มี moment นั้นในตอนช่วงแรกอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มินว่ามันเป็นความรู้สึกที่ ทุกคนนะตอนนั้นอะด้วยความที่มันไม่ได้ถูกสอนมาไม่มีใครบอก
อ่าใช่
อืม
เลยว่าแบบ ว่าความรู้สึกทางเพศเป็นเรื่องปกตินะลูกมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยสำหรับมินนะมินรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดรู้สึกเหมือนร่างกายเราผิดปกติ
อืม
แล้วเราแบบ เราเริ่มทำกิจกรรมต่างๆแล้วเรารู้สึกเหมือนอ้าวกูทำอะไรอยู่กูต้องแอบกูต้องแบบนี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแน่ๆอะไรเงี้ยโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ยถูกเรียกว่าการช่วยตัวเองรู้แค่ว่าเนี่ยคือทำเพราะร่างกายมันบอกให้ทำเหมือนคนหิวข้าวเราก็ไปกินข้าวนึกออกปะ
อืม
แล้วก็นี่คือแบบ รู้สึกบางอย่างทางเพศแล้วก็ทำอะไรบางอย่างซึ่งแต่ละคนมันคงไม่เหมือนกันหนูทำทุกอย่างตรงนั้นก็คือรู้สึกผิด มันเกินคำว่าหลบหลบซ่อนๆเลยนะมันเป็นคำว่าทำก็รู้สึกผิดไปด้วย
อืม แล้วทำไมเราถึงรู้สึกผิดวะในมุมผู้หญิงในเมื่อแบบ
เขาไม่ได้บอกหรอกว่านี่คือผิดนะลูกเพราะเราไม่เคยพูดกันด้วยซ้ำแต่มันจะเป็นลักษณะว่าเราดูสื่อต่างๆดูหนังดูละครดู
ใช่
อืม
ทีวีเมื่อไหร่จะมีฉากพวกนี้ต้องโทรบังคับให้ปิดตาต้องบังคับให้ไม่ดูนะลูกไม่ได้นะอันนี้อุ้ยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
เรื่องแบบนี้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับทางเพศคือต้องห้ามนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
แล้วด้วยความที่สื่อแบบเวลาเห็นบางทีแบบผู้ชายช่วยตัวเองอะไรเงี้ยอาจจะเป็นรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติมากๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดกับผู้หญิงอ่ะมันไม่เคยมีแบบการเอามาล้อกันหรือว่าแม้กระทั่งในวงผู้หญิงกันเองก็ไม่พูดการช่วยตัวเองของผู้หญิงอ่ะมันเป็นเรื่องแบบผิดปกติมากๆกว่าผู้ชายอะไรเงี้ยเหมือนผู้ชายมันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบเปิดแล้วมาแซวกันว่าเฮ้ยช่วยตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ผู้หญิงมันไม่มีความที่
อืม
เป็นไม่ได้
จะกล้าพูดกันแบบนั้น
แต่ผู้ชายมันจะเป็นโจ๊กเว้ยมันจะไม่ใช่เรื่องที่มันใช่เรื่องจริงๆนึกออกใช่ไหมมันจะเป็นโจ๊กมากกว่า
เออ แล้ว แสดงว่าในแง่ของข้อมูลก็ไม่ได้มีการส่งต่อกันแบบจริงๆจังๆถูกป่ะ
ไม่ กับกลุ่มเพื่อนพี่ว่ามันก็ยังเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องโจ๊กมากกว่าเป็นเรื่องที่มันจะมาพูดเรื่องจริงกันแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาแชร์กับเพื่อน
ซึ่งแปลว่าก็ยังไม่ normalize แบบยังไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาที่คุยกันได้
ใช่ พี่ย้อนกลับไปพี่ว่ามันเป็นไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายด้วยความที่อายุที่เป็น generation แบบ30บวกขึ้นไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันจะเป็นความบังเอิญของเรามากกว่าที่เราจะได้เรียนรู้กับมันจริงๆเราจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เออ
ในฐานะที่เป็นลูกชายคนเดียวอะไรเงี้ยเราก็จะไม่มีใครให้ปรึกษาอยู่แล้วแม้กระทั่งกับพี่ไม่มีพี่น้องใช่ไหมพี่ก็จะรู้สึกว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนยังไงครั้งแรกของการที่เราได้เคยได้ยินคำว่าฝันเปียกมาก่อนสำหรับผู้ชายเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเว้ย
ค่ะ อืม อืมอืม
เกิดมาเนี่ยพี่ว่าพี่ยังไม่เคยฝันเปียกด้วยซ้ำจนกระทั่งพี่บวชอ่ะเพราะเราค้นเจอก่อนว่าการช่วยตัวเองของเรามันเป็นยังไง
อ
ซึ่งมันก็เกิดจากคืวามบังเอิญคล้ายของผู้หญิงมากคือเกิดจากการเสียดสีอ่ะ
ม ค่ะ
เราเห็นซีนในหนังเหมือนกันเหมือนบ้านมินที่มินแชร์เมื่อกี้เวลาเราดูหนังกับพ่อแม่อะไรเงี้ยเวลามันมีฉาก love scene อ่ะพ่อจะรีวายหนีจะ skip หนีไปให้เรา
จะรีบไม่ให้ดู
ใช่หรือปิดตาเราอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็คงแอบไปดูของเขาเองนะ
อืม
เรารู้สึกว่าแบบพอเราเห็นจะปุ๊บทำไมต้องห้ามกับฉากแบบนี้วะแต่พอเรามีห้องส่วนตัวของเราเองเนี่ย
อืม
นะเราได้เปิดเจอหนังที่ไม่ใช่หนังไม่ใช่หนังที่มันเป็นหนังเรท X หรือเรท R อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เห็นซีนพวกนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันรู้สึกวูบวาบวะเรารู้อยู่แล้วว่ามันก็จะต้องมีการแบบรู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนยังไงแต่มันจะเกิดจากความบังเอิญที่เราไม่ตั้งใจอ่ะ
อ่า
แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยปลายทางของมันมีความสุขว่ะ
อืม
แต่ทำไมกูต้องรู้สึกผิดวะ
เออรู้สึกผิดลึกๆเสมอกับการที่แบบดูหนังโป๊หรือดู
รู้สึกผิดวะ
เออ
สื่อที่มันมีความเซ็กซี่มี erotic
ใช่
แล้วก็ช่วยตัวเองก็รู้สึกผิดไปด้วย
ใช่เพราะว่ามันก็นำทางมาว่าแบบพอแบบ มันเป็นความเคอะเขินของรุ่นสู่รุ่นแหละพี่มองว่าเพราะว่าอย่างพ่อแม่เราก็เขาก็จะเคอะเขินในแบบของเขาก็จะไม่แสดงออกความรักแบบอย่างที่สังคมฝรั่งเขาเป็นมั้ง
อืม จริงแต่ก็ต้องยอมรับว่าคือบ้านบางบ้านก็จะชัดเจนเรื่องพวกนี้ไปเลยทำให้มัน
อ่าใช่
normalize จริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะเท่าที่เห็นมาก็จะเป็นแบบเนี้ย
ก็จะเป็นแบบเนี้ยพี่ที่รู้สึกว่าที่มัน awkward ที่สุดมันคือพี่เคยเอาหนังสือปลุกใจอย่างเงี้ยเข้าไปดูในห้องของตัวเองแล้วบ้านพี่เนี่ยคือเขาก็จะไม่ค่อยชอบให้พี่ล็อกห้องแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราคงเป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วง prime time ของเราที่เราจะมี space ของเราเองที่เราจะได้อยู่ของตัวเองแล้วเราจะแบบได้ปลดปล่อยของเราอะไร
มันโตแล้วมันถึงวัยหนึ่งที่จะต้องแบบมีส่วนตัวแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วคือเราก็กำลังทำการช่วยตัวเองของเราอยู่แล้วภาพที่เห็นคือแม่เราเปิดประตูเข้ามาในระหว่างที่เรากำลังทำกิจกรรมของเราอยู่อะไรเงี้ย แล้วเป็นภาพแบบเรายืนอยู่แล้วแม่ก็ยืนอยู่หน้าห้องเราก็ยืน เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้วะแล้วแบบแต่คือแบบทุกอย่างมันจบมาแล้วนะทุกอย่างมันแบบ
เฮ้ยพี่จะไปต่ออีกเหรอ
มันไปต่อไม่ได้แล้วไง
<laughs> คือแล้วแบบแล้วทำไมแบบเสร็จปุ๊บแล้วแม่มองเราเหมือนเราผิดอ่ะเขามองเหมือนเขาผิดหวังกับสิ่งที่ลูกเขาทำมากกับด้วยแบบเอ้ยทำไมบ่ายๆแล้วลูกเราต้องมาทำแบบนี้แต่เรารู้สึกว่าก็ตอนนี้มันมาตอนนี้มันมีอ่ะแล้วเราก็กลายว่าข้าวเย็นวันนั้นเราก็ไม่กล้าคุยกับแม่แม่ก็ไม่กล้าคุยกับเราเว้ย
ไอเราก็ เงียบทั้งคู่
แล้วปล่อยให้เรื่องนี้มันจางหายไปอ่ะทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกผิดต่อแม่อยู่ซึ่งเราก็ไม่รู้จะเคลียร์กับแม่ไงว่าแม่ลูกขอโทษจริงตอนบ่ายนะลูกไม่ไหวจริง
เวลาพ่อกับแม่มาเห็นการกระทำอะไรบางอย่างของเราที่เรารู้ว่าเขาไม่คาดหวังจะให้มันเป็นแบบนี้แต่เขาก็รู้ว่าเป็นเรื่องธรรมชาติและไม่
อืม
ใช่
ผิดปกติอะไรอะไรเงี้ย
อืม
หลายๆครั้ง reaction ของเขาก็คือช็อกแล้วก็นิ่งไป แต่หนูเชื่อว่าการที่เขาไม่พูดออกมาไม่แบบ
อืม
ห้ามทำอย่างนี้หรืออะไรก็ตามไม่พูดเรื่องนี้ไปเลยเพราะเขาก็รู้ลึกๆแหละว่า
อืม
มันไม่ผิดอะไรแต่ปัญหาของเรื่องนี้คือทำไมเราไม่คุยกัน
อืม
ในสังคมส่วนใหญ่มันยังเข้าใจว่าการที่แบบเรื่องทางเพศมันจะนำไปสู่อะไรที่หลุดกรอบเดี๋ยวถ้าเราแบบไปนั่งคุยเดี๋ยวจะกลายเป็นการสนับสนุนเดี๋ยวถ้าเรามานั่งคุยกันเหมือนมันเป็นเรื่องปกติจะกลายเป็นว่าเปิดให้ทุกคนทำได้หรือเป็นการ
อืม
อืม
โปรโมทหรือสนับสนุนแต่ความเป็นจริงแล้วการห้ามต่างหากไหมบางครั้งที่มันอาจจะเป็นการแบบสนับสนุนด้วยซ้ำอะไร
ใช่ใช่ใช่ของรุ่นแก้มเป็นไหมเขารู้สึกว่า
อืม อย่างของแก้มก็คือแบบไม่พอด้วยความที่เป็นผู้หญิงก็เลยแบบไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยคือสมัครแค่เป็นสมมติว่าเป็นประจำเดือนครั้งแรกอย่างเงี้ย
อืม
แก้มยังปล่อยไว้ตั้งหลายวันนะกว่าจะกล้าบอกที่บ้านอะขนาดเรื่องส่วนตัวแค่นี้เรายังรู้สึกยังไม่กล้าพูดเลยแต่ก็แบบการที่จะไปเปิดได้ถึงขนาดนั้นอะมันก็คงเป็นเรื่องยาก
จริงดิ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของว่าสมมติว่าเรากลัวเรื่องของการแบบท้องตั้งแต่วัยเรียน
อืม
อืม
เรื่องของการแบบการติดโรคอะไรของมันต่างๆนานามันก็เลยกลายเป็นว่าห้ามอย่าเพิ่งทำมันยังไม่ถึงเวลาแต่มันไม่ ก็มันมาแล้วอ่ะจะไปห้ามมันยังไงวะมันเป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะพอไปยิ่งห้ามมันก็ยิ่งอยากรู้ซึ่ง
<laughs>
อืม
ก็เลยต้องไปหาทางเอาเองเพราะว่าไม่มี่
ใช
เออใช่
ใครบอกและไกด์เลยว่าแบบมันจะต้องไปทาง
เราเรียนสุขศึกษาตอนเราสมัยมัธยมอ่ะเราเรียนอะไรวะ
ตอนพี่เรียนพี่ได้อะไรบ้างหมายถึงว่า
เออ
ไม่ได้อะไรกูไปไกลกว่าครูมากแล้วตอนนั้นอ่ะ
พี่จำอะไรได้
<laughs> คือสุขศึกษามันพอไปพูดถึงเรื่องเพศเขาก็จะแบบเหมือนมันเป็นแค่เปลือกมากๆอ่ะไม่
เออ
ได้การลง detail ไม่ได้อะไรเลยเหมือนแบบ
แล้วมิน่ารู้สึกว่ามินจำไม่ได้คือมินจำอะไรไม่ได้เลยว่าเรียนอะไรบ้างมินจำได้แต่เสียงหัวเราะของเพื่อนผู้ชายและผู้หญิงที่เขินอาย
อ่า
อ๋อ
เราเขิน
อ๋ออ๋อ
อืม
แล้วเราเล่นกันทั้งคลาสเราแบบ
อืม
เรามัวแต่ล้อกันมัวแต่แบบอี จุกจะกันโดยที่ไม่ได้รับรู้เลยว่าจริงๆแล้วเราเรียนเรื่องอะไรอยู่
ใช่นะมันไปช้ามากเราไม่รู้ว่าทุกวันนี้หลักสูตรมันเป็นยังไงนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบเขายังสอนวิธีการถุงยางโดยใช้กล้วยอยู่แล้วเด็กก็จะฮือฮากับการแบบเอากล้วยมาแล้วก็เอาถุงยางมาใส่ให้ดูอะไรเงี้ย
แล้วก็เล่นกล้วยกันอยู่นั่นแหละไม่ได้ทำยังไม่ได้รู้เลยว่าตกลงมาทำเพื่ออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ซึ่งมันก็เลยกลายว่าแต่ว่าก่อนที่คุณจะไปใส่ถุงยางได้คุณต้องรู้ก่อนว่าแบบทำไมเราถึงต้องช่วยตัวเองก่อนอะ
อืม
พอเราเกิดความรู้สึกการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราเราต้องมีใครสักคนในการที่เราสามารถพูดคุยกับเขาได้ก่อน
คือมันอาจจะเป็นเรื่องของความ awkward ในแง่ของแบบไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเขา เลือกทางไม่ดีเราจะดึงเขายังไงถ้าเราไม่ใช้พลังควบคุมคือที่ว่าจะใช้เหมือนกับความโกรธความดุเข้าคุมเวลาที่ไม่อยากให้ทำออกนอกลู่นอกทาง
อืม
อืม
ซึ่งเพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบนั้นปั๊บมันไม่มีการนั่งคุยว่าถ้าหนูไปหนูมี consequence นะลูก
อืม
ถ้าหนูไปหนูต้องเจออะไรหนูต้องรับอะไร
อืม
ให้เราเลือกเองมันจะไม่มีการนั่งคุยกันว่า
อืม
consequence คืออะไรคุณจะเลือกทางไหนซ้ายขวาคุณเลือกเองนะแต่คุณรับผลเองนะไม่มี
อืม
อืม แล้วเราจะคุยเรื่องพวกนี้กับใครในฐานะผู้หญิงอะ
โดนแม่ด่า ไม่ได้คุยเลย
ใช่ขนาดกับเพื่อนก็ไม่มี
ผู้หญิงบางคนที่เขามีกลุ่มเพื่อนที่ support หรือว่าคุยเรื่องพวกนี้กันได้อย่างเปิดใจเงี้ย
อืม
ครับ
ก็ win ไปเลยก็ช่วยกันแลกเปลี่ยนข้อมูล
ใช่
ข่าวสารอะไรเงี้ยแต่อย่างสมมติมิ้นเงี้ยมิ้นโตมากับเพื่อนที่เป็นแบบเด็กเรียนมากๆเงี้ยเรื่องพวกนี้ไม่กล้าแม้แต่จะพูดเพราะว่าเรากลัวหลายอย่างเรากลัวว่าเพื่อนรับไม่ได้
อืม
อ่า
เรากลัวโดนในสังคมสมัยมัธยมประถมมันก็มีทั้งแบบว่าถ้าเราทำอะไรที่นั่นนี่เกินเราจะโดน
ใช่
call name ถูกเรียก
อืม
ไอ้แรดไอ้
อืม
อ่าใช่
อะไรไปใหญ่โตทั้งที่
อืม
กูแค่ถามเรื่อง ความต้องการทางเพศ
อ้าว
อืมอืม
<laughs> มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเราพูดไม่ได้
อืม
กับผู้ชายก็เป็นจริงๆเรารู้สึกว่าผู้ชายจะ comfort มากกว่านึกออกปะ
หนูก็คือเรารู้สึกว่าผู้ชายสบาย
อืม
ไม่ผู้ชายจริงๆการปรึกษาปัญหาเรื่องพวกนี้หรือความรู้สึกพวกนี้ในกลุ่มของผู้ชายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการขิงกันหรือการโชว์กันมากกว่า
ใช่นี่ก็รู้สึกว่าชายสบาย อืม
มันจะไม่ได้ fact จริงๆมันจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบสมมติว่าพี่เดินไปแบบเฮ้ยบอสพี่ว่ะอย่างเงี้ยมันจะเป็นมุกตลกอ่ะ
อืม
มันจะกลายเป็นเรื่องตลกแทน
อืม
สิ่งที่กลุ่มเด็กผู้ชายสามารถทำให้กันได้ก็คือการแชร์หนังโป๊มันมีแค่นั้น
ถ้ามันมีปัญหาอะไรในรายละเอียดเราคุยกันมันคุยกันไม่ได้
เป็นเรื่องน่าอายเป็นเรื่องน่าอายเป็นเรื่องน่าอายคือเต็มที่ก็คือแบบมาขิงว่าแบบเอ้ยฉันใหญ่ว่ะฉันแบบอย่างนี้ว่ะฉันทำอย่างนั้นว่ะนู่นนี่นั่นจะไม่ใช่เรื่องของการที่แบบเมื่อเรามีปัญหาอย่างเงี้ยมันจะมาปรึกษามันยากมากที่จะหาเพื่อนที่สามารถคุยเรื่องพวกนี้ได้ย้อนกลับไปมันเป็นวัยรุ่นแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเรามีอารมณ์แล้วอยากจะช่วยตัวเอง
อืม ค่ะ
ครอบครัวมันสำคัญมากกว่า
สำคัญที่สุด
พ่อหรือแม่ที่รู้อย่างวัยเนี้ยเพราะพี่เป็นพ่อคนแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็เลยนั่งกลับมานั่งย้อนคิดว่าถ้าวันหนึ่งลูกพี่โตขึ้นแล้วถ้าพี่เป็นแม่พี่แล้วกำลังมองเห็นลูกตัวเองที่กำลังทำอย่างนั้นอยู่สิ่งที่เราเกิดขึ้นคือเราจะไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอายกับสิ่งที่เขาเกิดขึ้นและไม่ใช่เรื่องที่มันผิด
อืม อืม อืม
เพราะเขาไม่ได้เป็นคนบอกว่าโอ้โอเคฉันอยากจะมีอารมณ์ไม่ใช่มันเป็นเรื่องธรรมชาติในสิ่งที่มันเกิดขึ้นและจะไม่แค่ยื่นถุงยางให้เขาแล้วบอกว่าอันเนี้ยพกติดตัวไว้โดยที่ไม่บอกว่ามันจะต้องทำแบบไหนยังไง
อืม หนูว่ามันคงต้องสื่อสารจริงๆนะแต่ว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันเพราะว่าเป็นว่าสื่อสารเนี่ยมันเป็นปัญหาหลักของความสัมพันธ์เลย
อืม อืม
ทุกๆความสัมพันธ์เลยด้วย มันมีอีกคนก็ไม่รู้ที่พลาดไปกับการที่แบบไม่มีความรู้เรื่องนี้ไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้
อืม อืม
และที่มันยากสำหรับมิ้นว่ามันยากกว่าเดิมอีกก็คือว่า เรื่องเพศก็เหมือนร่างกายมนุษย์มันไม่มีใครเหมือนกันเลย
สำหรับผู้หญิงอะมันเป็นเรื่องยากมากเลยเนาะที่มาเปิดเผยเรื่องเพศอะ
สังคมผู้หญิงนี่มันก็แบบมีพื้นที่แบบนี้ที่โหดเหมือนกัน
เออ อืม
ต่อสังคมประเทศอื่นเขาเป็นไหม
เป็นหนูว่าเป็นหนูไม่ได้เชื่อว่าเมืองไทยเป็นอย่างเดียวคือหนูแค่คิดว่าแค่ส่วนใหญ่เฉยๆของเมืองไทยตอนนี้มันยังเป็นอยู่
อืม นี่คือประตูบานแรกเลยนะก่อนไปถึงเรื่องเซ็กซ์เรื่องอื่น
อืม จริงค่ะ
การช่วยตัวเองเนี่ย เพราะฉะนั้นคือการช่วยตัวเองเสร็จปุ๊บพอเราเริ่มรู้ตัวเองเนี่ยโดยธรรมชาติที่สิ่งธรรมชาติให้เรามาว่าเราเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
เรามีจุดที่เรา ไปถึงจุดปลายทางได้เหมือนกันกับ gender ที่มันถูกธรรมชาติกำหนดมาใน ระยะแรกเรื่อง basic ในเชิงความสุขทางเชิงกายภาพอะแล้วเราก็จะรู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วเรายอมรับตัวเองได้เราสามารถทำให้สังคมหรือการพูดของเรามันเริ่มทำให้คนเริ่มรู้สึกปรับเปลี่ยนและเริ่มมีความคิดที่ว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้อย่างน้อยมันคุยกันได้แล้วไม่ใช่เรื่องที่มันน่าอาย
อืม มินรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบเราไปคุยกับพ่อแม่แล้วเขาอาจจะพยายามเปิดที่จะสื่อสารกับเราก็ได้แต่ว่าคำพูดที่เขาให้หรือว่ารูปแบบการสื่อสารของเขาอ่ะ
อืม อืมใช่
มันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆเขาปิดนี่เขา
อืม
ไม่ได้เข้าใจเรานี่
ใช่แต่บางทีเจตนาเขาอะอาจจะพยายามเข้าใจแต่เป็นการสื่อสารออกมาที่ด้วยความแบบความต่างของวัยอะเขาอาจจะใช้
อืม
อืม
คำพูดไม่ถูกหรือแบบว่าสิ่งที่สังคมแบบกรอบไว้ว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นเรื่องไม่ดีนะมันก็เลยทำให้เขาอะส่งสารออกมาแบบว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่โอเค
อืม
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 อะไรอย่างเงี้ยมันเลยเหมือนโดนปิด
เพราะฉะนั้น
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าการที่อธิบายให้มันเห็นชัดๆว่าอารมณ์ทางเพศอ่ะ มันคืออะไรอ่ะที่ไม่ใช่แค่บอกว่าถุงยางใส่ยังไงเมื่อคุณอายุเท่านี้แล้วคุณจะมีขนขึ้นบริเวณอวัยวะเพศรอบๆแล้วคุณก็ พร้อมต่อการสืบพันธุ์เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากสืบพันธุ์คุณก็ใส่ถุงยางคือปลายทางมากๆแล้ว
ร้อนรุ่มก็ไปเตะบอล
อืม
ใช่ไปเตะบอล
มันไม่ได้มันไม่ใช่แล้ว
เออ เออถ้าผู้หญิงรู้สึกบ้างแล้วให้ผู้หญิงไปทำอะไรอะ
เข้าไปคลาสพระพุทธศาสนา
สวดมนต์อย่างเงี้ยเหรอ
แค่ไปสวดมนต์หนูอะ รู้สึกผิดตลอดชีวิต
เออ
มายาวนานมากเพราะว่าโตมาแบบว่าต้องเป็นเด็กคือชัดเจน character มากที่ถูกวางไว้ว่าต้องเป็นเด็กเรียบร้อยไงทั้งที่ความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่เลยนะแต่ก็ต้องควบคุมภาพลักษณ์หรืออะไรเงี้ย
อืม
ในขณะที่ยายก็เป็นแม่ชีอีกอ่ะงั้นทางออกของฉันก็คือปรึกษายาย
อืม
อืม
หมายถึงว่าไม่ได้ปรึกษายายเรื่องเพศนะ
อ๋อ
แต่ปรึกษายายคืออยู่กับยายเยอะแบบเหมือนว่าฟังยายอย่างเงี้ยก็จะได้รับรู้ว่าวิธีคลายกำหนัดอ่ะก็นั่งสมาธิสวดมนต์เราเชื่อมโยงเองเพราะเรารู้สึกผิดมากในใจแล้วรู้สึกเหมือน
อืม อืม
อืม
สิ่งที่เราทำมันผิดแล้วเราไม่อยากอยู่แบบหลบๆซ่อนๆหมายความว่าไม่อยากมีอารมณ์แล้วต้องหาทางแบบแอบในวัยแค่แบบ10
อืม
กว่าขวบเนี่ยหนูก็ come up กับ solution ของหนูว่าอ๋องั้นกูต้องแบบ
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิสวดมนต์พอเวลาเป็นมีอารมณ์ทางเพศขึ้นมาอ่ะไปหาทางนั่งสมาธิ
อืม
ทำไปสักพักมันก็มีความต้องการน้อยลงจริง
อืม
แต่การที่มีความต้องการน้อยลงมันเป็นธรรมชาติของร่างกายจริงปะวะเราก็เริ่มยอมรับในธรรมชาติของตัวเองมากขึ้นสิ่งที่ตัวเองต้องการมากขึ้น
อืม
ว่าอารมณ์ของเรามันสำคัญนะความรู้สึกของเรามันสำคัญนะ
อืม
พอมันมาถึงจุดนี้มันก็เลยเกิดคำถามเหมือนกันว่า แล้วทำไมการที่เรามีอารมณ์ทางเพศมันถึงเป็นเรื่องผิดล่ะทำไมมันไม่กระทบใครจริงๆนะ
อืม
อืมใช่ <laughs> เออใช่
เนี่ย เราไม่ได้มีการทางเพศแล้วเราไปฆ่าข่มขืนใครนี่
อืม
ถ้าเป็นอันนั้นโอเคเราต้องคุยกันแล้วมันเป็นปัญหา
อืมอืมอืมใช่
หรือถ้าเราไปแบบไปยืนอยู่กลางแจ้งแล้วไปทำอนาจารหรือว่าไปไล่
ถูกปะ
อืม
ทำใส่ชาวบ้านที่แบบเป็นการคุกคามไปด้านอนาจารเขาอย่างนั้นมันคือผิด
มันคือผิดอะ
แต่ถ้าอยู่ในสเปซของเราอยู่ในที่ของเราเราทำมันไม่ใช่เรื่องที่มันผิด
คนมินว่ามินเชื่อว่าคนจำนวนมากที่แบบ กลายไปเป็นอาชญากรหรือทำอะไรไม่ดีอ่ะ ก็เพราะเขาไม่ได้มีเบสิกเรื่องเบื้องต้นในการดูแลตัวเองเขาไม่รู้เขาต้องทำยังไงกับอารมณ์ที่มันพุ่งพล่านอยู่อะ
อืมใช่ใช่ใช่
เพราะเราเริ่มต้นจากการที่ ต้องเก็บไว้นะต้องกดไว้นะห้ามแสดงออก
อืม
อืม
ห้ามระบายนะ